สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวของเราจะพามาทำลาบปูนานะคะ เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็จะนำมาแกะนะคะ ก็จะแยกไว้แบบนี้เลย
เรา
แกะปูแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วพร้อมทำกันได้เลยตอนแรกนะคะ
ขั้นตอน
เราก็จะนำปูที่แกะไว้มาตำแบบนี้ค่ะตำไปจนละเอียดเลยตอนในการทำลาบปูนาก็ค่อนข้างจะยุ่งยากนิดนึงแต่ขอบอกมันอร่อยเสร็จเรียบร้อยเราก็ใส่น้ำเปล่าลงไปเสร็จแล้วเราก็จะกรองเอาแต่น้ำปูเข้ากันนะคะ
ขั้น ตำ คนให้เข้า
เสร็จแล้วเราก็นำไปกรองได้เลย ใส่ตะแกรงแบบนี้นะคะ กรองเอาแต่น้ำของปู บอกเลยว่าเมนูนี้อร่อยจริง แต่ว่าขั้นตอนการทำยุ่งยากและยาวนานมาก
นี่เลย
ค่ะ พอกรองเสร็จก็จะได้น้ำปูที่เข้มข้นแบบนี้จะทำแบบนี้2รอบนะคะ
เรา
เสร็จแล้วปูที่เรากรองไป1รอบแล้วเราจะนำมาตำอีกครั้งหนึ่งตำไปจนละเอียดอีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปแล้วก็นำมากรองเมนูนี้ทำเช้าได้กินเย็นทำเย็นได้กินเช้า
เมนู
กรองเอาแต่น้ำแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นการกรองรอบที่ 2 เรียบร้อยเราก็จะได้น้ำปูที่มีความเข้มข้นแบบนี้เลย
เสร็จเรียบ
การเคี่ยวของเราก็ตั้งหม้อไว้รอเสร็จเรียบร้อยนะคะ ใช้ไฟกลางเคี่ยวไปประมาณ 20 นาทีใส่เกลือลงไปเล็กน้อยนะคะ
ใส่
แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ ในระหว่างนั้นเราก็มาแกะมันปูนะคะ อันนี้ก็เป็นมันปูนาของเราสีเหลืองเยิ้มๆฉ่ำๆการเคี่ยวปูของเรานะคะ
ฉ่ำ
ก็จะเริ่มได้ที่แล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้เลย มันปูนาที่เราแกะไว้ก็ใส่ลงไปเคี่ยวเข้าด้วยกัน
ตอนนี้ก็เริ่มมีความเหลืองความหอมขึ้นมาแล้วนะคะ
เคี่ยวเสร็จแล้วเราก็ตักออกมาใส่ถ้วยนะคะ เราจะมาปรุงข้างนอกปรุงของเราก็มีพริกป่นนะคะ
เครื่อง
ใส่ตามชอบใส่น้ำปลาร้านิดหน่อย แล้วก็ผงชูรสนิดนึงส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน
คน และใส่ข้าวคั่วที่คั่วใหม่ๆหอมๆ
คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งและขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ต้นหอมผักช
ใส่ผักลงไปเยอะๆจุกๆแบบนี้เลยนะคะ
ี ขอบอกว่าตอนนี้ความหอมมากระตุ้นความหิวแล้ว เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ ลาบปูนาของเราพร้อมตักใส่จานเสิร์ฟกันได้เลย
ขอบอกว่าเราทำตั้งแต่เช้ามืดน่าจะได้กินตอนเที่ยงพอดี
ใครชอบเมนูนี้ก็แวะมาทานด้วยกันนะคะ